เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะฮะยินดีต้อนรับสู่ Mobydick Channel ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Identity V อีกแล้วนะฮะสำหรับวันนี้ผมจะมารีวิว skin ทางด้านของ Persona ไฟว์ อีกหนึ่งตัวที่ผมยังไม่ได้ทำการรีวิว ซึ่งตัวนั้นก็คือเป็นช่างแต่งหน้าศพหรือ Embalmer นั่นเองนะครับผมสำหรับทางด้านของ Embalmer ในชุดที่ยังไม่มีการปลุกวิญญาณขึ้นมาเนี่ยจะเป็นทางด้านของหนุ่มน้อยฮะสวมใส่เสื้อนักเรียนสีขาวฮะแขนยาวกางเกงเป็นกางเกงสีดำรองเท้าหนังสีดำนะครับแล้วก็ทรงผมเนี่ยก็จะเป็นคล้ายๆกับทรงเดิมเลยนะฮะหน้าตานี่ค่อนข้างจะคล้ายผู้หญิงอยู่เหมือนกันนะหน้าตาจะออกหวานๆหน่อยจะแตกต่างกับทางด้านของตัว forward แล้วก็จะแตกต่างกับทางด้านของตัวนักกายกรรมนั่นเองนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่นทางด้านของตัว Embalmer ให้เพื่อนได้ดูใน skin นี้นะครับส่วนทางด้านของ skin จอมโจรขโมยหัวใจทั้งสี่ skin ที่ผมยังไม่ได้รีวิวจะตามต่อมาเรื่อยๆนั่นเองโอเคฮะเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันในเกมเลยฮะว่าผมจะรอดหรือไม่รอดนั่นเอง และตอนนี้เราเข้าไปอยู่กันในเกมไปที่เรียบร้อยฮะนี่คือรูปร่างหน้าตาของช่างแต่งหน้าศพใน skin Persona ไฟว์ กับชุดเครื่องแบบนักเรียนนั่นเองเริ่มต้นมาฮะความสามารถของเขาเด่นๆเลยฮะเขาจะเห็นออร่าของเพื่อนทุกคนเมื่อเห็นออร่าแล้วฮะผมแนะนำว่าให้พยายามไปจดจำใบหน้าของเพื่อนให้ได้ฮะก็คือไปใกล้ๆเพื่อนร่วมทีมนั่นเองตรงนี้แตะก่อนเดี๋ยวอีกาขึ้นนะฮะส่วนทางด้านของดาบสีแดงด้านหลังเนี่ยเป็นเครื่องประดับนะฮะไม่ได้มากับชุดนะครับผม เมื่อกี้ผมเห็นบริเวณทางด้านของสุสานเนี่ยมีอยู่หนึ่งคนนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปจดจำใบหน้ากันก่อนเมื่อจดจำใบหน้าแล้วฮะจะมีรูปพู่กันอยู่ที่ชื่อเพื่อนคนนั้นๆนั่นเองแต่ตรงนี้เป็นทหารหนุ่มรับจ้างฮะจดจำใบหน้าแล้วก็ขอแตะเครื่องนิดนึงแล้วเป็นทางด้านของตัว Prospector ฮะหรือนักสำรวจแร่ฮะโดนเป็นคนแรกฮะเจอกับ Jack the Ripper นะฮะ แล้วก็เมื่อสักครู่เหมือนผมจะเห็นทางด้านของ Explorer นะฮะ ถอดรหัสอยู่บริเวณตรงนี้ฮะเห็นจากเงาตอนแรกนะ เดี๋ยวเรามาส่องกันก่อนแล้วมีเสียงถอดรหัสกันอยู่ฮะแล้วเจอแล้วครับผม แล้ว Mercenary ฮะพยายามที่จะไป trade ให้กับเพื่อนร่วมทีม โอเคแตะเครื่องแล้วไปกันต่อเดี๋ยวผมจะไปเก็บเครื่องบริเวณบ้านเล็กฮะ สำหรับจุดเด่นอีกหนึ่งอย่างฮะก็คือสามารถวางโลงศพแล้วก็ช่วยเพื่อนร่วมทีมได้แต่ว่าเราต้องไปจดจำใบหน้าของเพื่อนก่อนทางด้านของนักสำรวจแร่เนี่ยผมยังไม่เห็นหน้าของเขานะผมไม่สามารถที่จะวาดหน้าเขาที่โลงศพได้นั่นเองตรงนี้เราทำการถอดรหัสกันไปฮะ Mercenary ฮะน่าจะรอช่วยเพื่อนร่วมทีมกันอยู่ฮะ ก็หลักๆในคลิปคลิปนี้ก็จะพาไปดูทางด้านของ skin นะฮะว่ามีความสวยงามขนาดไหนนั่นเอง สำหรับทางด้านของจุดเด่นของตัว Embalmer หรือช่างแต่งหน้าศพอะผมมองในส่วนตัวผมนะผมมองว่ามีอยู่ที่ item ของเขาฮะที่เป็นโลงศพนั่นเองครับ แล้วก็จะมีการนั่งเก้าอี้ที่นานขึ้น ตรงนี้ทางด้านของ Mercenary ฮะพยายามจะวิ่งเข้าไปช่วยเพื่อนร่วมทีมแล้วฮะ แล้วเลือดกำลังจะเลยขีดแล้วด้วยฮะโดนตบสายบอลไปหนึ่งทีแล้วตบอีกหนึ่งทีไม่โดนฮะแล้วจังหวะนี้จะช่วยเพื่อนร่วมทีมเอ้าแล้วรวบไปเลยฮะทางด้านของ Mercenary ฮะเดี๋ยวเราจะต้องเข้าไปช่วยแล้วเพราะว่าเราน่าจะใกล้กว่าคนอื่นๆนั่นเอง ตรงนี้เขาบอกว่าให้ทิ้งเขาไว้ได้เลยฮะทางด้านของนักสำรวจแร่ฮะไม่ต้องห่วงครับผมเดี๋ยวผมจะเข้าไปช่วยเพื่อนร่วมทีมแล้วตรงนี้เหมือน Jack the Ripper ฮะอยู่ในสภาวะหายตัวอยู่ด้วยฮะไม่แน่ใจมีสายหมอกหรือเปล่าต้องระวังเรื่องสายหมอกนิดนึงยึกยึกยักยักฮะจะตีหมอกหรือเปล่าแล้วตีหมอกจังหวะนี้ไม่โดนทางด้านของ MOBYDICK MOBYDICK เข้ามาเหมือนจะช่วยแต่ยังไม่ช่วยฮะ Jack the Ripper อยู่นิ่งๆดึงหลอกไปหนึ่งทียังดึงหลอกไปสองทียังและจังหวะนี้จะต้องดึงจริงๆแล้วครับผมแล้ววิ่งบล็อกให้เพื่อนร่วมทีมแล้ว Jack the Ripper ตีไม่โดนฮะแล้ว Mercenary ลุกขึ้นมาเองไปที่เรียบร้อย MOBYDICK โดนตีไปหนึ่งครั้งฮะ จังหวะนี้ต้องฉีกออกมาแล้วเหมือนทางด้านของ Jack the Ripper ฮะจะตามทางด้านของ Prospector ฮะทางด้านของ Hunter ของเราฮะก็น่าจะไล่ล่าทางด้านของผู้รอดชีวิตที่ใกล้ตายฮะน่าจะเอาให้ตายเลยหรือเปล่าฮะตรงนี้ข้ามมาก่อนฮะเราให้เพื่อนร่วมทีมรักษาหน่อยครับผมเพื่อนฮิวหน่อย เอาละฮะตรงนี้เป็นทางด้านของ Explorer ฮะหรือว่า Ant-Man ของเราทำการรักษาทางด้านของ MOBYDICK ต้องหวังว่าทางด้านของนักสำรวจแร่ฮะจะเอาตัวรอดไปได้ตอนนี้เหลือเครื่องถอดรหัสอีกตั้งสามเครื่องฮะแต่เครื่องที่เราถอดรหัสไว้เครื่องนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ แล้วนักสำรวจฮะทำการรักษาเราไปที่เรียบร้อยฮะเขาน่าจะหาสมบัติของเขาต่อนะ ส่วนเราทำการถอดรหัสกันไปฮะ อย่างที่บอกฮะหวังว่าทางด้านของนักสำรวจแร่ฮะจะเอาตัวรอดไปได้เราร่วงไปแล้วครับผมพูดปุ๊บร่วงปั๊บเลยฮะ ตรงนี้ถอดรหัสกันไปจะเสร็จอีกหนึ่งเครื่องฮะเหลือเครื่องถอดรหัสอีกสองเครื่องนะครับผม เรียบร้อยแล้วก็เรียบร้อยเช่นเดียวกันฮะทางด้านของนักสำรวจแร่ฮะก็ตายไปที่เรียบร้อย คือทางด้านของ Naib ไปช่วยนะครับผมแต่บังเอิญไปโดนตีล้มไปก่อนนะฮะ ไม่เช่นนั้นก็อาจจะได้อีกเฟสหนึ่งครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตแยกมาวางโรงศพแถวๆนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ อ่าแถวนี้แล้วกันอ่าตรงนี้วางไม่ได้ฮะบางทีต้องดูมุมมันนิดนึงนะตรงไหนวางได้ไม่ได้อ่ะตรงนี้เราวางตรงนี้แล้วกัน แล้วก็ผมจะฉีกไปทำการถอดรหัสเครื่องไกลๆจากโรงศพฮะเพื่อที่ให้ Jack the Ripper กลับมาที่โรงศพเพื่อตีเราไม่ทันนั่นเอง ไปครับผมตรงนี้เหมือนเครื่องถอดรหัสก็ถอดไปเยอะนะ สลับเครื่องตรงสุสานตอนแรกผมเห็นมีคนถอดรหัสอยู่นะ แล้วเขากลับมาถอดรหัสที่เดิมฮะเดี๋ยวเราจะทำการรักษาเขาก่อนทางด้านของทหารรับจ้างฮะ มาเพื่อน หิวเปล่าแตะเครื่องหน่อยหิวเปล่าหิวเปล่าหิวเปล่ามาอยู่กัน โอเคเดี๋ยวรักษาก่อนนะเผื่อทางด้านของใครที่ร่วงลงไปเนี่ยทางด้านของทหารรับจ้างจะได้ไปช่วยได้นั่นเอง เครื่องนี้เสียงก็น่าจะใกล้เสร็จน่าจะมา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ แปดสิบ เก้าสิบ แล้วตรงนี้เป็นทางด้านของ Explorer ฮะโดนตบไปหนึ่งดอกแล้ว Jack the Ripper น่าจะอยู่บริเวณทางด้านของโบสถ์ใหญ่ด้วยฮะ โอเคเดี๋ยวเราอัดเครื่องเลยก็ได้ฮะ ตรงนี้ปั่นกับเพื่อนจะถอดรหัสช้านิดนึงฮะแต่ไม่เป็นไรฮะมันเหลือแค่นิดเดียว เอาแล้วร่วงไปที่เรียบร้อยทางด้านของ Explorer ฮะ โรงศพเนี่ยเราสามารถกลับไปวาดรูปเพื่อนได้แต่ว่ามันคงจะไกลฮะอาจจะกลับไปวาดไม่ทันนะ ถ้างั้นเดี๋ยวเราจะปล่อยให้เพื่อนนั่งเก้าอี้เลยแล้วเดี๋ยวค่อยดึงช่วยกันแล้วกัน แล้วเสียงหัวใจมันอยู่ใกล้ๆบริเวณตรงนี้จะจับนั่งตรงไหนฮะ เหมือนจะอยู่ขวามือนี่นะ โอเคเดี๋ยวเราไปถอดรหัสฮะเดี๋ยว Mercenary ฮะน่าจะจัดการช่วยเพื่อนร่วมทีมครับ ตรงนี้มีเครื่องถอดรหัสอีกหนึ่งเครื่องแต่ไม่ได้ยินเสียงเลยฮะอาจจะต้องเปิดเครื่องใหม่หรือเปล่า ตรงนี้เหมือนจะเปิดเครื่องใหม่ครับผมโอเค แล้ว Mercenary ฮะรอที่ช่วยเพื่อนร่วมทีมมายังไงขอให้ช่วยให้ทัน phase ก่อนแล้วกันฮะจะได้ยื้อได้อีกหนึ่งรอบถ้าเกิดพลาดท่าเสียทีตรงนี้ยังไงฮะจังหวะนี้ดึงหลอกไปหนึ่งทีแล้วดึงขึ้นมาได้หรือเปล่าดึงขึ้นมาแล้วมีทางด้านของไทยด้วยฮะ เป็นทางด้านของ Jack the Ripper จะไล่ตามกันต่อคาดการณ์ว่าน่าจะไล่ตามทางด้านของแอนแมน MOBYDICK ฮะฉีกออกมาเพื่อทำการถอดรหัสตอนนี้ถอดรหัสได้ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ฮะ แล้วเสียงมันใกล้เหลือเกินต้องหลบกันก่อนฮะทางด้านของ Explorer ว่าวิ่งบริเวณตรงนี้ นี่แหละครับผมแล้ว Jack the Ripper ตามมาแล้วทางด้านของ Explorer ฮะร่วงไปเลยครับผม หมดผลของท้ายไปที่เรียบร้อย บอกเพื่อนเลยฮะเดี๋ยวเราจะไปทำการช่วยเพื่อนร่วมทีมอีกคนเองนะครับ โอ้โหแต่มันใกล้มากเลยนะ มันใกล้กับเครื่องถอดรหัสมากเลยผมอาจจะต้องเอาเครื่องปิ่มๆเก้าสิบเก้าไว้ก่อนฮะแล้วตรงนี้ Jack the Ripper จะอุ้ยแล้วตรงนี้ skill check มาฮะผมจะปล่อยมือเอาเก้าสิบเก้าฮะต้องแตะกันใหม่แล้ว Jack the Ripper มีสายหมออยู่ในมือยังไงครับผมยังวิ่งวนกันอยู่แล้ว Naib ก็พยายามที่จะเข้าไปช่วยเพื่อนร่วมทีมแล้วตรงนี้แตะเครื่องไว้ประมาณ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ จังหวะนี้จะกดเครื่องให้เสร็จไปเลยแล้วผมนี้กดเครื่องเสร็จไปที่เรียบร้อยฮะทางด้านของ Jack the Ripper มีผลของทางด้านของตาแดงกันด้วยฮะแล้วไล่ตามจี้ตุดกันไปบริเวณนี้มีไม้อยู่หนึ่งแผ่นแล้วยังไงวิ่งวนกันไปก่อนแล้วจังหวะนี้ตีโดนหรือเปล่าแล้วตีไม่โดนฮะทางด้านของ Jack the Ripper ต้องพับไม้ยื้อเวลาแล้วครับผมแล้วไปทางด้านของ Mercenary ฮะไปร่วงอยู่บริเวณด้านหน้า Jack the Ripper ยังไงฮะยังจดจดจ้องจ้องยังยื้อกันอยู่ครับผมทางด้านของ MOBYDICK แล้วมีทางด้านของสายหมอกแห่งล่างแล้วตีสายหมอกมาจังหวะนี้แล้วโดน MOBYDICK ไปด้วยฮะบาดเจ็บไปหนึ่งขั้นนะครับผม แล้วตรงนี้ต้องแจ้งเพื่อนแล้วฮะว่าทางด้านของ Jack the Ripper อยู่กับเรากระโดดข้ามมาจังหวะนี้ Jack the Ripper วิ่งมาดักแล้วตรงนี้ตีไม่โดนฮะ MOBYDICK จะวิ่งฉีกแล้วแจ็คพยายามที่จะดักบริเวณด้านหน้าวิ่งวนกันไปกระโดดข้ามกันมากระโดดข้ามกันไปอีกหนึ่งรอบยังไงจะมาหรือเปล่าต้องวิ่งฉีกออกมาด้านนอกแล้วฮะ ไม่เช่นนั้นเราโดนแน่ๆวิ่งวนจังหวะนี้แล้วสายหมอกตีไม่โดนฮะวนกลับมาอีกหนึ่งรอบแล้วร่วงไปเลยฮะทางด้านของช่างแต่งหน้าศพ MOBYDICK ครับผม เอาละครับผมถ้าเกิดจับนั่งเราจะไปเกิดที่โรงสีฟ้าบริเวณด้านไกลๆตรงนู้นนั่นเองฮะ แล้วก็บอกเพื่อนเลยฮะว่าไม่ต้องช่วยเราฮะเราสามารถลุกขึ้นมาเองได้นั่นเองมีการ teleport กันไปอาจจะเจอทางด้านของตัว Explorer หรือเปล่าฮะ แล้วทางด้านของทหารหนุ่ม Naib เนี่ยบอกเลยว่าลุกเองไปแล้วแล้วมีทางด้านของ Explorer หรือ Ant-Man ฮะเข้าไปช่วยดึงขึ้นมาได้ครับผม ส่วนทางด้านของตัว Embalmer ฮะช่างแต่งหน้าศพของเราฮะทำการ recover ตัวเองใกล้จะเต็มแล้วฮะแล้วเหมือนจะเป็นทางด้านของตัวย่อส่วนหรือว่า Ant-Man เนี่ยกำลังจะมาดึงขึ้นไปนั่นเองนะครับผมส่วน Jack the Ripper ไม่แน่ใจหายไปไหนแล้วอยู่บริเวณตรงนี้นั่นเองฮะโอ้โหตายยากจริงๆฮะทางด้านของ Jack the Ripper พูดปุ๊บนี่มาทันทีฮะแล้วเหมือนจะเห็นรอยเท้าของ Ant-Man หรือเปล่ามีการย่อส่วนบริเวณตรงนั้นส่วน MOBYDICK ฮะต้องลุกขึ้นมาก่อนฮะไม่เช่นนั้นอาจจะโดนจับนั่งเก้าอี้กันได้ฮะจริงๆโดนจับนั่งเก้าอี้เราก็จะไปสามารถเกิดที่โรงที่เราวางไว้ได้เช่นเดียวกันฮะ แต่ผมเกรงว่าเขาจะไม่จับเรานั่งนั่นเองแล้วเป็นทางด้านของ Explorer ฮะโดนตบร่วงไปเลยครับผม อยู่ใกล้ๆกับทางด้านของ Mercenary ครับ เดี๋ยวเราอ้าวแล้ว Mercenary ออกไปแล้วครับผม ส่วนตัวผมก็เจ็บอยู่ฮะไม่น่าจะช่วยได้หรือเปล่าฮะแล้วอุ้มทางด้านของ Explorer ขึ้นไปแล้วตัวย่อส่วนฮะน่าจะออกได้แค่สองคนแล้วครับผมนี่ก็คือเป็นการรีวิว skin คร่าวๆนะฮะของทางด้านของอีซบคาวหรือช่างแต่งหน้าศพของเราฮะก็รูปร่างหน้าตาก็ค่อนข้างหล่อเหลาไปทางด้านของหนุ่มหน้าตาหวานๆนิดนึงนั่นเองนะครับผมชื่นชอบยังไงฮะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามกันด้วยสำหรับ skin จอมโจรปลุกวิญญาณเนี่ยเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูอีกหนึ่งรอบแล้วกันนะฮะวันนี้น่าจากลาทุกคนไปก่อนก่อนจากลากันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม MOBYDICK Channel กันไปด้วยวันนี้ลาทุกคนไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ